อันนี้เป็น TOEIC part ที่ สอง นะฮะ จริงๆ นักเรียนจะไม่เห็นสคริปต์นะ ลองหลับตาฟังก็ได้ เลือกคำตอบที่ match กับคำถามไม่สุด ลุยเลย
Can you attend the meeting on behalf of Mister Johnson?
A. Yes, I've been briefed on the agenda. B. The meeting room is booked for tomorrow afternoon. C. Mister Johnson mentioned bringing the new interns to the meeting.
มาเฉลยกันนะครับ เขาถามว่า can you attend attend แปลว่าเข้าร่วม attend เข้าร่วม attend เข้าร่วม the meeting on behalf of Mister Johnson on behalf of แปลว่าในนามของฮะ on behalf of ในนามของ on behalf of ในนามของ เช่นครูเบิร์ตมีเรื่องกับคนกลุ่มหนึ่งอะครูเบิร์ตเลยส่งแม่กับทนายไป on behalf of ครูเบิร์ตหมายถึงไปในนามครูเบิร์ตแม่ไปด่ากราดแทนครูเบิร์ตเลยแบบเนี้ยอันนี้แหละ on behalf of ในนามของนะฮะเขาถามว่าแกสามารถเข้าร่วมประชุมในนามของคุณจอห์นสันได้ไหมอ่ะคุณจอห์นสันเข้ามาไม่ได้แก คือไปพูดแทนคุณจอห์นสันนะพูดง่ายไปเจรจาแทนคุณจอห์นสันน่ะ A บอกว่า yes ได้ครับ I've been briefed on the agenda agenda แปลว่าหัวข้อการประชุม วาระการประชุม agenda หัวข้อการประชุม agenda หัวข้อการประชุม ผมเนี่ยถูก brief แล้วว่าหัวข้อการประชุมมีอะไรบ้าง ผมไปได้ ข้อนี้ได้ไหมได้ไหมได้ ขีดเก็บไว้ก่อนก็ได้ ตอนสอบจริงเนี่ยยังไม่ต้องระบายเต็มวงก็ได้ ขีดบางๆไว้ก่อนนะฮะ B boy บอกว่า the meeting room is booked for tomorrow afternoon ห้องประชุมมาถูกจองไว้แล้วสำหรับการประชุมบ่ายพรุ่งนี้นะ อันนี้ไม่ตรงนะฮะ ตัดทิ้ง C cat บอกว่า Mister Johnson mentioned bring the new interns คำว่า mention แปลว่ากล่าวถึง mention กล่าวถึง mention กล่าวถึง intern คือเด็กฝึกงานนะฮะ to the meeting คุณจอห์นสันเนี่ยเขาเคยบอกนะว่าเขาว่าจะเอาเด็กฝึกงานที่เข้ามาใหม่ๆเลยอะไปร่วมประชุมด้วยแก ข้อนี้ได้ไหมบางคนลังเลนะ ข้อนี้เขาใช้คำว่า bring ฮะแปลว่านำไปด้วยพาไปด้วย ถ้าเกิดคุณจอห์นสันพาไปด้วย ก็แสดงว่าคุณจอห์นสันน่าจะเข้าร่วมประชุมด้วยเดแต่คำถามเนี่ยเขาบอกว่า แกไปเข้าร่วมประชุมแทนคุณจอห์นสันในนามคุณจอห์นสันได้ไหม แสดงว่าคุณจอห์นสันไม่ได้มา ดังนั้นข้อ C ผิด เพราะข้อ C สื่อเป็นนัยยะว่าคุณจอห์นสันน่าจะมาด้วย ไม่เอาฮะ ตอบเป็นข้อ A N ได้เลยครับ Yes I've been briefed on the agenda brief อันนี้คนไทยก็ใช้เนาะ ให้รายละเอียดข้อมูลแบบกระชับกระชับอะว่าเรื่องราวการประชุมมีอะไรบ้าง ลักษณะนั้นนะครับ เดี๋ยวฝากคำคมทิ้งท้ายครับ เขาบอกกับเราแบบนี้ครับว่า Approach the TOEIC like you're a chef entering a cooking show challenge. ให้เข้าหา approach แปลว่าเข้าหา approach เข้าหา เข้าหา TOEIC เหมือนกับเราเนี่ยไปแข่งในรายการ Master Chef เป็นนักเรียน The ingredients แปลว่าส่วนประกอบเครื่องปรุง are your vocabulary. The recipe แปลว่าสูตรอาหารฮะ is your grammar. And the judges แปลว่ากรรมการฮะ judges กรรมการ are the questions. Cook up a storm and serve a dish of success. Cook up a storm อันนี้เป็นสำนวนเนาะ มันจะแปลว่าทำอาหารเยอะๆด้วยความกระตือรือร้นอะทำอาหารเยอะๆด้วยความกระตือรือร้นทำอาหารอย่างเมามันอะเขาบอกกับเราแบบนี้นะว่า จงเข้าหา TOEIC เหมือนกับเราเนี่ยเข้าแข่งรายการ Master Chef ฮะ ไอ้พวกส่วนประกอบเครื่องปรุงเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับคำศัพท์ที่เราท่องนี่แหละ สูตรอาหารก็เหมือนเป็น grammar และกรรมการก็เหมือนคำถามไง เฮ้ยทำอาหารอย่างเมามัน และเสิร์ฟจานแห่งความสำเร็จให้ได้นะแก อันนี้เขาให้กำลังใจเลยเนาะ ให้เปรียบว่าเฮ้ยเหมือนเราเข้าเกมการแข่งขันน่ะ ก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกัน แต่ครูเบิร์ตเสริมเล็กน้อยฮะ เวลาที่นักเรียนเบื่อในการฝึก TOEIC อ่ะ ให้จินตนาการว่าเราเข้าแข่งขันแบบนี้แหละ เหมือนมีกล้องจับตาเราอยู่อ่ะ คุณเนี่ยมีเวลา สอง สัปดาห์ ในการสอบ TOEIC แค่ผ่าน ให้ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ up นะ สมมติเชฟเอียนเขาบอกเราแบบนี้ เราก็บอกได้ครับเชฟ แล้วเราก็ไปปรุงอาหาร ไปเตรียมตัวสอบวางแผนเลยว่าจะทำอะไร อธิบายให้เชฟเอียนในจินตนาการฟังว่า อ๋อ วันนี้นะครับผมเนี่ยจะเริ่มจาก grammar ก่อนฮะ เพราะครูเบิร์ตเคยเก็งเอาไว้ว่า grammar เนี่ยมันออกสอบบ่อย แล้วก็มันเก็งได้ง่ายครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะไปท่องศัพท์คำเหมือนที่ออกสอบอยู่ตอนนี้ ในคอร์ส The Update ที่ครูเบิร์ตเขาเน้นย้ำครับ อารมณ์ประมาณนั้นครูเบิร์ตเคยอ่านเจอนะว่า ถ้าเกิดมีคนจับตาดูเราอยู่ เรามักจะทำตามแผนการฮะดังนั้นจินตนาการเลยว่ามีกล้องจับตาดูเราอยู่ ชีวิตแล้วก็การฝึกของเราเนี่ยมันจะสนุกขึ้นครับ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้